วัตถุประสงค์ในการดูดเสมหะในท่อช่วยหายใจ หนึ่ง เพื่อป้องกันภาวะพร่องออกซิเจนจากเสมหะอุดกั้นภายในทางเดินหายใจ สอง ช่วยให้ผู้ป่วยได้รับออกซิเจนอย่างเพียงพอ สาม เก็บเสมหะเพื่อส่งตรวจห้องปฏิบัติการ
อุปกรณ์ หนึ่ง เครื่องดูดเสมหะ สอง หูฟัง สาม สายดูดเสมหะ สี่ ถุงมือปราศจากเชื้อ ห้า ขวดใส่น้ำสะอาด หก แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ด ผ้าปิดปากปิดจมูก แปด ชามรูปไตและถุงขยะ เก้า แอมบูแบ็ก ขั้นตอนที่หนึ่ง แนะนำตัวให้ผู้ป่วยทราบ สวัสดีครับ ผมนายณัฐวราแสงใส เป็นนักศึกษาพยาบาลจากมหาวิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซา จากแผนการรักษา แพทย์มีแผนการรักษาให้ทำการดูดเสมหะในหลอดลมคอหรือท่อช่วยหายใจ ล้างมือ เจ็ด ขั้นตอน สวมถุงมือปราศจากเชื้อทั้งสองข้าง โดยใช้เทคนิคกีดกั้นเชื้อ หรือ Aseptic Technique หยิบสายดูดเสมหะโดยใช้เทคนิคกีดกั้นเชื้อ และต่อกับสายที่ต่อกับเครื่องดูดเสมหะ ระวังไม่ให้คอนทามิเนต เปิดเครื่องดูดเสมหะปรับความดันให้เหมาะสม ก่อนใส่สายให้ผู้ป่วยหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ สอดสายดูดเสมหะอย่างนุ่มนวล ไม่ควรลึกเกินความยาวของท่อช่วยหายใจ หรือจนถึงตำแหน่งทางแยกของหลอดลม และถอยสายดูดออกมาประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร ทำการดูดเสมหะแต่ละครั้งใช้เวลาไม่เกิน สิบถึงสิบห้า วินาที และไม่ควรเกิน สองถึงสาม ครั้งต่อรอบ ทำการปิดเครื่องดูดเสมหะ ทำการถอดสายดูดเสมหะทิ้ง วางสายเครื่องดูดเสมหะโดยไม่ให้คอนทามิเนต ใส่สายดูดเสมหะอันใหม่ต่อกับเครื่องดูดเสมหะ ก่อนดูดเสมหะควรให้ออกซิเจน สิบ ลิตรต่อนาทีประมาณ สามถึงห้า ครั้ง สอดสายดูดเสมหะอย่างนุ่มนวล ไม่ควรลึกเกินความยาวของท่อช่วยหายใจ หรือจนถึงตำแหน่งทางแยกของหลอดลม และถอยสายดูดออกมาประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร ทำการดูดเสมหะแต่ละครั้งใช้เวลาไม่เกิน สิบถึงสิบห้า วินาที และไม่ควรเกิน สองถึงสาม ครั้งต่อรอบ กรณีเสมหะเหนียวและแห้งไม่สามารถดูดเสมหะออกได้ ควรพ่นละอองฝอยด้วยน้ำเกลือ นาน สิบถึงสิบห้า นาทีก่อนดูดเสมหะ ภายหลังการดูดเสมหะเสร็จ ให้ออกซิเจน สิบ ลิตรต่อนาที ให้บีบถุงช่วยหายใจประมาณ สามถึงห้า ครั้ง ปลดสายดูดเสมหะและถอดถุงมือ ทิ้งลงถุงขยะติดเชื้อ จากนั้นดูดน้ำสะอาดล้างสายที่ต่อจากเครื่องดูดเสมหะ วางสายเครื่องดูดเสมหะโดยไม่ให้คอนทามิเนต และปิดเครื่องดูดเสมหะ หลังจากนั้นล้างมือ เจ็ด ขั้นตอน บอกให้ผู้ป่วยทราบเมื่อดูดเสมหะเสร็จแล้ว ดูแลความสะอาดปาก ฟัน โดยวิธีการทำความสะอาดขึ้นอยู่กับสภาพผู้ป่วย ประเมินสภาพผู้ป่วย ภายหลังดูดเสมหะอยู่กับผู้ป่วยสักครู่ จัดท่านอนและจัดสิ่งแวดล้อม ล้างมือ และเก็บอุปกรณ์ บันทึกให้ถูกต้องและเรียบร้อย